ช่วงนี้ของโต๊ะข่าวบันเทิงนะคะ ช่วงคุยข่าวค่ะ ผู้จัดและนักแสดงของทางช่องสามก็รวมตัวกันร้อยกว่าชีวิตค่ะ ร่วมบันทึกรายการพิเศษร้องเพลงเพื่อพ่อ โดยผู้จัดและนักแสดงช่องสามร่วมกันถ่ายทอดบทเพลงน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเพื่อบันทึกรายการพิเศษเนื่องในวาระบำเพ็ญพระราชกุศลสัตมวานหนึ่งร้อยวัน ที่สตูดิโอช่องสามหนองแขมโดยมีคุณประวิทย์มาลีนนท์มาให้กำลังใจทีมงานทุกๆคนค่ะ และยังได้รับเกียรติจากกองดุริยางค์ทหารเรือมาร่วมบรรเลงเพลงและเป็นต้นเสียงด้วยค่ะ โดยทั้งหมดใช้เวลาในการถ่ายทำยาวนานกว่า เก้า ชั่วโมงค่ะ กลุ่มที่บันทึกเทปเป็นกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้จัดละครกว่า สามสิบ คน ร่วมกันถ่ายทอดบทเพลง ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไป ส่วนกลุ่มที่สองคือกลุ่มนักกลุ่มนักแสดงอาวุโสค่ะ ร่วมกันร้องเพลงพระราชาผู้ทรงธรรม และกลุ่มที่สามคือกลุ่มนักแสดงค่ะ ร้องเพลงต้นไม้ของพ่อ และทุกๆคนยังได้ร่วมกันแสดงความสามัคคี ด้วยการยืนแปลอักษรเป็นเลขเก้าไทย ร้องเพลงในหลวงของแผ่นดิน และเพลงสรรเสริญพระบารมี ซึ่งแต่ละเพลงก็มีเนื้อหาที่ตรงกับความรู้สึกของทุกคน ระหว่างการถ่ายทำหลายท่านก็มีน้ำตาคลอเมื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านค่ะ
จบจนทุกวันนี้นะครับ คนไทยทุกคน ยังมีความรู้สึกว่า ความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่เนี่ย มันจะหาอะไรมาทดแทนไม่ได้เลย การมารวมตัวกันในวันนี้ของผู้จัดและนักแสดงทุกคนของช่องสาม เป็นแค่ส่วนเล็กน้อย ที่เราจะทำ เพื่อกราบถวายแด่พระองค์ท่าน ด้วยจิตวิญญาณ ความรัก ความกตัญญู และความโหยหาอาลัยอย่างที่สุดครับ พระองค์ท่านจะอยู่ในใจของเรา จนกว่าตัวเรา จะตายไปจากโลกนี้เลยครับ
เนื้อเพลง ทำให้เรารู้ว่า ท่านเหนื่อยตลอดชีวิต เพื่อเรา
อันนี้ก็เป็นเรื่องของพวกเราล่ะ ที่จะต้องสั่งสอนลูกหลานของเรานะครับให้รู้จักว่า พระมหากษัตริย์พระองค์นี้ได้ทรงทำงานหนักเพื่อคนไทยมาโดยตลอด แล้วก็ไม่ได้มีประโยชน์อยู่แค่พวกเราเท่านั้นเอง ประโยชน์นี้ส่งไปถึงลูกถึงหลานถึงเหลนถึงโหลนตลอด ที่เรายังมีประเทศไทยครับ
เราอยากแบบให้กำลังใจทุกคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็อยากให้พ่อที่อยู่บนฟ้ารู้สึกว่าเออเนี่ยไม่ต้องห่วงลูกๆเหล่านี้แล้วทุกคนมีกำลังใจเดินต่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
พระองค์ท่านทิ้งคำสอนทิ้งอะไรต่างๆไว้ให้พวกเรามากมายอยู่แล้วนะคะมันเป็นเหมือนเป็นเหมือนแผนที่ชีวิตที่ทำให้เราสามารถเดินต่อไปได้ค่ะยังไงก็อยากให้ทุกๆคนจดจำคำสอนของพระองค์ท่านแล้วก็ใช้ชีวิตโดยใช้พระองค์ท่านเป็นแบบอย่างค่ะ
รายการพิเศษนี้จะออกอากาศให้ได้ชมกันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ในรายการซุปเปอร์สตาร์ดาวท้าดวลค่ะ เวลา สี่โมงเย็น สิบห้า นาทีทางช่อง สาม และช่อง สามสิบสาม ค่ะ